เอาแล้วท่านผู้ชมด้วยนะครับผม Jamer Studio แวะมาเที่ยวชมบริษัทเจ้าแม่ด้วยนะเป็นเจ้าของบริษัท <laughs> นี่ก็
แต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือน้องๆ พี่สาวจีนคอสเพลย์
โอ้โหโคตรโดน
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมจะชนะ
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเซี่ยงไฮ้ที่โรงแรม hotel อะไรสักอย่างนะครับก็บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากนะครับแค่บันไดผมก็ซึ้งแล้วอะนะครับส่วนห้องนอนสวยมากนะครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับว่ามาทำอะไรบ้างที่เซี่ยงไฮ้นะครับกับโรงแรมนี้ก็มี กองถ่ายข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงก็เป็นการอาสามารีวิวให้เพื่อนๆนะครับแทนคนไทยแล้วกันเปิดคลิปประมาณนี้เจอกัน โอเคตอนนี้เรียกว่าแต่งหน้ามาแล้วนะครับเตรียมที่จะไปโฟโต้ตอนนี้ก็เข้ามาอ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายก่อนนะฮะเดี๋ยวช้าเกิน
It's okay? Okay. Thank you.
โอเคตอนนี้เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอรวมแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าห้องแล้ว อ๋อสัมภาษณ์ โอเคผม Jamer Studio นะครับก็มาจากช่องยูทูบเบอร์ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยววันนี้มาดูคำถามของเขากันครับจะเป็นยังไงครับผมโอเคตอนนี้เราก็ถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่นี้เป็นคำถามเนาะไม่รู้ผมจะตอบยังไงนะครับเพราะว่าให้ล่ามเขาแปลด้วยนะครับก็แอบตื่นเต้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วเจอกัน เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับในร้านชื่อ
ลองทามาโก
ลองทามาโกนะฮะ
ใช่ใช่ไหม สรุปใช่ใช่ไหม
ก็มากับพวกพี่แอมไหมพี่จันเจพี่ปาทูอีซี่แมนนะครับผมก็มากิน
เอวแกะ
เอล
นี่คือเอวแกะ
อันนี้คือเอลแกะ
คนไทยอาจจะไม่เคยเห็น เอวหวานไหมคะเอวหวานไหมคะเจมเมอร์
หวานหวานอยู่นะหวานอยู่ได้อยู่นะแต่ยังไม่ได้ลองกินกันเลยนะฮะ
ยังไม่ได้กินเลยนะยังไม่ได้กินเลยนะ มันเหมือนเครื่องใน
โอเค
ไม่เชื่อดูได้
อุ้ย โอ้โห สายชงว่ะ ได้ โดนครับสวัสดีชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Etheria Restart นะฮะเดี๋ยวแวะมาเที่ยวชมบริษัทเจ้าแม่ด้วยนะครับที่เป็นบริษัท XD นะนี่ดู Pouring นะครับอ๋อตัวเป็นๆใหญ่ๆอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเอาทักทายอีกรอบนึงจัดไป พี่แอมไหม Easy Man ปลาทู พี่จัดเจนะครับ ก็แวะมาด้วยกัน นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูโซนข้างในหน่อยนี่โลโก้นะครับ ดูโซนข้างในนี้ฮะนี่อันนี้เป็นฝั่งอะไรนะไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นเกมของฝั่งเขาเนาะส่วนจีนอาจจะเปิดบ้านเราเร็วๆนี้ก็ได้นะแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นป้ายของ Ethereal อยู่เล็กๆนะอยู่ตรงนู้นนะให้มาเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูตึ๊ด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  ฟ้าบนี่ นี่นี่นี่เป็นไง โคตรเจ๋ง อ่ะนี่ครับข้างในประมาณนี้ ก็ตกแต่งค่อนข้างดีเลยนะครับ สมกับเป็นที่จีน นะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากอ่ะ อันนี้พี่หัวหน้าเรานะครับหัวหน้าเรา thank you ก็เป็นป้ายนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ อ๋อเอาละผมเป็นเจ้าของบริษัทเองนะครับ จริงๆทุกคน เป็นเจ้าของบริษัท <laughs> พนักงานไม่ได้เอาของเกินไป เราไปดูรอบๆกันนะครับวิอันนี้ภาพโกโกมาฟินนะฮะ ใหญ่มาก
Sausage Man Sausage Man
เน่ามาก อยู่มากี่ปีวะ
Sausage Man ขนาดตัวเลขยังเป็นในนี้เลยอะแบบธรรมก๊อตอะเออโคตรเท่ มันได้ตรีมเนี่ยนะ
8 บิต 8 บิต
เออแบบบิต พนักงานเต็มเลย นี่เข้ามาข้างในแล้ว จริงแล้วผมเป็นพนักงานนะครับ ที่มาถ่ายทำเท่านั้นแหละ นี่ปลอมตัวเข้ามา ใครจะเชื่อ อุ๊ย เกมอะไรอ่ะ อ๋อ เกมไอ้นี่ไง Sword of c o v a l e r i a สนุกนะที่ผมเล่นใช้ได้เลย ฟรีเกมสายฟรีนะครับ อันนี้ใครไม่เคยเล่นลองดูนะครับ ใช้ได้เลยเกมนี้ ก็มีไกด์ข้อมูลในช่องผมอยู่ไปดูได้นะฮะ ส่งลงไปเยอะอยู่ เออ เกมเนี้ยทุกคนมันเป็นห้องอัดเสียงโหห้องในฝัน
มีจบในออฟฟิศเลย
อุปกรณ์โคตรแพงบอกเลย แค่ลำโพงตัวนี้ก็รู้เรื่องแล้วเพื่อน
Yes, I have question about the game, but
Cecil asked like a bunch of questions.
ๆฝั่งนู้นก็เป็นออกแบบเหมือนกัน นะครับ ไปแล้ว see you กับตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะอนาคตจะได้มาอีกไหมนะครับ ครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะไปโซนอื่นต่อนะครับทุกคน ไปผจญภัยต่อไป อ๋อ marketing โอเค โอ้โหนี่ถ้าไม่มีเศษจริงไม่มา มาไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็ออกมาจากโซนละ ข้างในก็เป็นฝั่ง marketing หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ที่เราเดินเข้ามานะ เออ ก็ส่วนที่เราออกมาจากตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้น นู่น อันนู้นที่เราไปนะเป็นโมเดลนะครับ เกี่ยวกับการสร้างทั้งหมดเลย แล้วก็มา Input Marketing ตรงนี้นะครับ นี่ครั้งแรกที่ผมถ่ายหน้าตัวเองนะ เออ นี่ ดูสิ ผมชอบบรรยากาศที่นี่นะ โดยเฉพาะต้นไผ่นั่นแหละนำเสนอต้นไผ่ก่อนเลย อันนี้กลับที่เดิม เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปคุยกับโปรดิวเซอร์ ซึ่งผมเตรียมคำถามไปแล้ว Etheria Restart skin จะมีอะไรเข้ามาใหม่ไหมแบบว่าไม่ย้อมแมวหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้น คือถามประมาณนี้นะ แบบจะสร้างโมเดลใหม่ไหมอะไรเงี้ยเออแต่ผมถามมานะว่าเขามีแผนจะทำแต่นี่คือโปรดิวเซอร์ตรงเลย เดี๋ยวดูว่าเขาจะ reaction ยังไงกับคำถามเรานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการสร้างทีมตีบอสทีมตีบอสที่ เราต้องแบบใส่อุปกรณ์ใช่ไหมเปลี่ยนตลอดเวลาเลย แต่เนี้ยเราจะให้มันแบบล็อกช่องเลยนะครับว่าเราสร้างตัวละครไปแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่อุปกรณ์แล้วเนี่ยตีบอสมันจะล็อกไว้ให้หรือเปล่านะครับแบบเปลี่ยนเหมือนเป็นอุปกรณ์อ่ะเออแบบ save ได้ save ได้ประมาณนั้นมีคำถามนี้มาเยอะพอสมควรมีหลายข้อผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ผมอยากจะไอ้นี่ชมตรงนี้นิดนึง
อืม
เขามีไอ้นี่เป็นโปรเจกต์ของเขาเนาะที่เรียกว่าเขาจะเน้นแบบแนวเกมที่เป็นเกมจริงๆอ่ะที่ทุกวันเนี้ยที่มาตั้งแต่เกมของ Sword of Maria ที่ผมเคยเล่นเมื่อ 2 ปีก่อนเนาะเออแล้วถูกใจมากแล้วก็ไปอ่านที่บริษัทเขาที่เป็นโปรในเว็บไซต์อ่ะเออเว็บไซต์เขาอ่ะเขาก็พิมพ์ออกมาแบบนั้น แล้วเกมที่ออกมาก็คือเป็นแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งประทับใจมากๆ ตรงนี้ที่เขาแสดงออกมาได้แบบเต็มที่จริงๆเออมันไม่ได้แบบว่ามาขายเฉยๆอะแต่ว่าเขาจะเอาแบบเอกลักษณ์ของเกมมาชูเพิ่มขึ้นแบบสร้างออกมาได้แบบพวกสายเล่นเกมอะพวก e-sport พวกอะไรที่เป็นมือโปรอะก็จะมาเล่นแมนอย่างนี้
โอเค
ประมาณนั้น
He said that he appreciate your company, the direction of the game. All game from the Xingdong company have a direction.
Sincerely to your player, he can see that you really love the game and then you improve it.
You develop the game for the player, not for the revenue.
Yeah.
Yeah.
So that's what touched
<laughs>
people.
Yeah, thank you. I think because we are still a company, so the revenue is still important. <laughs> So because like you said, we also will thank these players who paid for us, and actually it's paid for all the players. They pay for the game, then we can have revenue to hire these talent people, and they can create new content. So, but you can see, as you can feel, we are very limited. We don't add so many packages or so many events. Even the, how to say, the banners for the characters. Before, I said at the very beginning we are 10 days, 2 weeks. Now we are already 3 weeks. So you won't have that much pressure. And even actually you can get a lot of summon tickets from the game, right? Quite a lot, <laughs> I think. So for free players, I think we as we shared to the audience, we try to be free to play friendly. But you spend a little bit, of course, you will get a better experience and you will probably be stronger in the RTA. But at least you can free to play, you can still enjoy, still enjoy. That's our goal, and I think we really want this game to running longer, so like the other games, 5 years, 10 years. Yeah, because we already developed this game for 5 years. So yeah, so I joined this game, this project at the very beginning, so 5 years ago. So
5 years ago.
Yes.
Care about their feeling, their gameplay experience. They <laughs> will eventually put more money into your game instead.
Yes, thank you. <laughs>
<laughs> No need to like force them to
I also top up a lot.
pay everything.
<laughs> Thank you. <laughs> Thank you. Yeah. So yeah, but we recently the game is still young and still not perfect. We see some complaint about this, about that. We all also hear that, and then we will try to make some change and to make this game better. Like you need to. A lot of people said you need to switch gears.
Between different boss and even PvP, right? It's very annoying, so you have to do that. So
Yeah, the boss preset item, right?
Yes, so that's why I already shared to the other content creator. Actually, we are working on this, and then I think in
Okay.
เยี่ยมเลย
Yes, you can preset for every boss. So like Terrormaton, Doki, when you next time when you preset, it's with the team and the gear and shell, everything.
Please.
So then <laughs> one click, then you can go.
Please.
Yes.
โอเคโอเค
I think really happy to chat with you, and thank you, and take this chance to thank all these Thai players, and thank you for supporting us, supporting Etheria, and of course we will ask the team to create a community for you, and also, yeah, hope we can improve the game and you can have better experience. Yes.
Thank you so much.
โอเค thank you so much.
Yes.
เอาท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในงาน Etheria Restart นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะฮะ แบบเร็วเร็วไวเลย นี่ข้างหน้ามีคอสเพย์ด้วย แต่เราผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะฮะ ไปใน stadium ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กว้างใหญ่มาก แต่ข้างหน้าก็เป็นรถนะนี่เป็นประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า ดูโคตรยิ่งใหญ่ไพศาลอ้าวแอมใหม่มาพอดีเลย พี่แอมใหม่ครับทักทายคนดูหน่อย นี่ก็มาด้วยกันเนาะ มาชมแข่งขัน วันนี้มาเน้นดูก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้พี่จัดเจนี่เมื่อกี้ก็เจอกันนะครับ
เจอกันเจอกันแล้วเจอกันอีกวันนี้
เจออีกอะ <laughs> โอเคมาดูกันข้างในฮะแต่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 นี่ครับก็มีผู้ชมเข้ามาดูเต็มเลยนะครับผมบรรยากาศก็ฟังใครไม่ออกเลย <laughs> อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นคนคอยดูแลนะครับอุปกรณ์ครบเครื่องนะนี่โอ้โหมันใช่เลยว่ะนักแข่ง แต่ผมไม่ใช่นักแข่งตัวจริงนะครับ เป็น creator ประมาณนั้น แต่ก็ทำให้มันสนุกสนานเต็มที่นะครับเงื้องักนิดหน่อยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้พี่ Easy Man นะครับ จากช่อง Easy Man เนาะพี่ปาทูนะครับผมมารู้สึกไงบ้างมาพอมา stadium
โอ้โห
บรรยากาศเนาะ
บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นครับแต่ที่ตื่นเต้นกว่าคือน้องๆ
อันนี้ก็
พี่สาวจีนคอสเพลย์
โอ้โหโคตรโดนใจเลยเนาะ
อันนี้ถ่ายวะ
ถ่ายไปแล้วนิดนึงแต่ยังไม่ได้ถ่ายคู่เลยอ่ะ
ยังไม่ถ่ายคู่เลย
เขากำลังจริงจังอยู่ดิ
กำลังยุ่งกำลังยุ่งครับ ก็ถือว่าโอเคครับ
ตอนนี้
เสริม ถ้ารอบหน้าที่มีงานแบบนี้อีกก็อยากให้จ้างคอสเพลย์มาสัก5-6 คน
จริงตอนนี้มีแค่สอง
มีแค่สองเท่านั้นแต่ขอสัก6ตัวเลยรอบหน้า
โอ้โห ก็ list ไว้เลยเนาะ list ไว้เลย <laughs> โอเคอ่ะก็เดี๋ยวไปรับชมกันแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณมากพี่ซีแมนครับประมาณนี้อ่ะเจอกันต่อครับบ๊ายบาย
The eight players that remain live here from Shanghai, China, participating in the offline quarterfinals for their share of the $30,000 prize pool. Let's kick off the event by introducing today's contestants.
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดู draft มา
เอาละครับตอนนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของเกมแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้คือแบบลุ้นชิบหายโคตรแบบสนุกชิบหายเลยอะแบบนี่ draft อยู่ draft อยู่ draft อยู่โอ้โหแม่ง เพื่อนๆเดี๋ยวถ้าได้ดูนะครับสนุกแน่นะงานนี้ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบแมตช์ไปเรียบร้อยนะครับกับการแข่งขันในรอบแรกนั่นเองนะครับสนุกมากนะครับคือได้เห็นทีมแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวเพื่อนๆได้เห็นแหละนะฮะอันนี้เป็นแข่งของผู้ได้รับเชิญมานะฮะของผมเป็น KOL เนาะของเขาจะเป็นนักแข่งเลยนะครับโอ้โหโคตรมันเลยทุกคนโคตรลุ้นคือแต่ละคนแม่งเก่งมากนะครับอันตรายโคตรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นรอบชิงแล้วนะฮะแล้วก็เป็นผมเองที่จะไปแข่งครับก็เป็นแข่งแบบฮาๆนะมันไม่ได้แบบว่าจริงจังอ่ะมันแบบเน้นฮาเน้นโปรโมทนะเพื่อนๆเป็น show match เฉยๆนะแต่ผมก็เต็มที่นะฮะเอาไว้แบบได้เป็นหน้าตาของทีมไทยหน่อยนะบอกว่าจะมีโอกาสได้ชนะบ้างนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเจอกันใน แข่งขันนะครับ ถัดไปไปละเจอกันบ๊ายบายเอาแล้วท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่นี้ผม Jamer Studio นะฮะผมจะมาพาทัวร์ที่โต๊ะการแข่งขันในวันนี้นะครับพอดีว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นกันใกล้ๆหน่อยนะครับผมนี่ปุ๊บอ๋อเป็นไงเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่านะฮะนี่พี่ใหม่อยู่ข้างบนละพี่ใหม่พร้อมละ <laughs> พี่ใหม่พร้อมแล้วค่ะ สวัสดีครับ อันนี้แข่งไหมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ พร้อมมากๆนะครับอ้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแข่งแทนให้ โอเคนะฮะก็บรรยากาศภายในโต๊ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันจะเป็นการแข่งแบบ อารมณ์เหมือนเป่ายิงฉุบอ่ะแล้วก็มันจะมีเกมนิดนึง นะฮะนี่โปสเตอร์ด้านหลังครับใหญ่เบิ่มๆโปสเตอร์บอกว่ามันเป็นจอเลยครับจอชัดมากนะฮะแล้วกล้องบอกเลยว่าซูมเห็นทุกอย่างเลยครับสวยมากกล้องเขาเนี่ยผมเป็นดูแล้วรุ่นอะไรไม่รู้จะไม่ได้ละเดี๋ยวเขาไปส่องแล้วกันฮะอ่ะนี่เลยครับ ไง บรรยากาศภายในงานนะฮะอันนี้เก้าอี้เนาะ นี่ เกมเมอร์เลยครับมีกล้องอยู่ข้างหน้าเขาจะจับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องตรงนู้น นะ บรรยากาศประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้สัมภาษณ์ นะฮะอ๋อฝั่งนู้นจะเป็น MC เขาจะคอยพูดตรงนี้ นี่ MC นะครับตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็พอได้อยู่นะฮะได้อยู่เตรียมพร้อมพร้อมเสมอ
อะไรอ่ะ
หายครับ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมจะชนะ
พร้อมชนะชนะจริงชนะเลย
Okay.
<laughs> ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะเรียกว่ารวมประชาทัณฑ์ช่วยกันวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อยนี่พี่ใหม่ก็แอบเล่น RTA ที่นี่ด้วยนะโหแบบมันมาไงมันมาไงโอเคนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับในตอนแข่งขันจะเป็นยังไงนะไป เจอกันนะครับ เอาละครับเมื่อกี้ก็เป็นการอธิบายการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับกติกาต่างๆจากเป็นการแข่งแล้วอัดจริงแล้วนะผมบอกเลยว่าตื่นเต้น ฝากเชียร์ด้วยนะครับ เจอ
Three, two, one. Ah, yeah.
The Messiah getting banned so that the Hoyen can have the plays, but the Hoyen as well getting banned. So going in this weekend.
Let's see what happens. Who is going to take the first step here? Waiting to see. It is going to be the Tsukiyomi who gets to go first.
Tsukiyomi being super fast, so we're going to be able to boost one of those DPS. I would say it'd probably be the Freya to get the attack buff to maximize that damage, but the Yeli is better to have, you know, going in with those follow attacks to really land a kill. So we got to see the main target is a very big importance on this one, because the main target can make a massive difference with those follow-up attacks.
We see the big AoE damage coming in.
Remember, you got the...
The Lighthouse triggering on two of those units, going to be able to cut in between, and just not enough damage to deal with that Tiamat. However, we do have the Freya coming in as well with the Revelation damage, which means I do think we are going to see the Doki Doki and possibly the Veronica getting dropped here. The other two should survive, only the Doki Doki.
Ooh, just the Doki.
And we do see the Bramble proc, and the Tiamat instantly transforms, which means we have big out from the Tiamat.
Oh, the transform!
It maybe from the Yeli, because Yeli is the main damaging threat at the moment. We can spread them to our allies as well, and we do see it come out on the Yeli. And then her passive does start to kick in, getting that extra healing, getting that extra turn advantage. But we are moving straight into the Tsukiyomi, followed by 3 on the Lily. Reduce those cooldowns as well, which is going to be a huge threat. There comes the Bramble proc as well. How much damage? Not enough!
That's a lot of damage, but it is a lot of damage.
Just not enough. But the Tiamat is finish off that Yeli and the Freya, and I think that is going to be it for damaging options and just about wipes the team. And that is the first big showing that we have seen off Tiamat. Apologies for getting excited, but she's my girl. She's been my favorite since 2 betas ago, and she finally gets the chance to shine.
Yeah, and it does mean that YDCB winning this means that we are guaranteed a Team Doki Doki overall victory. So YDCB kicks things off.
The blue card, you got the green card this time, so Holo beats on. You get another <laughs> ban going to this one, James Murr. What would you like to pick?
Tiamat.
Tiamat is banned going <laughs> into this second match. <laughs> Best of luck, gentlemen. Let's get into the game.
First, and it is Chiaki being the fastest.
Chiaki.
Gonna move straight into that Freya as well, getting the Revelation damage straight up. Freya is also gonna boost his team as well, meaning that we are probably gonna see a clean sweep in this one. We see the next Revelation probably gonna target that Lily and wipe the whole team in this attack. So big, big round two coming out from James Murr, getting the revenge, and we are at 1-1 for this round.
<laughs> There we go. There we go. You feel like James maybe if the Tiamat ban had come out and he
Or do you just want to keep it a secret still?
Red.
Okay, he says you're picking blue, you're picking red. All right, gentlemen. Get ready. 1, 2, 3. Reese. No, both of you did not lie. So blue does win this time. <laughs> YDCB, what are you banning going to this game?
Ban that Messiah.
All right, no Messiah being able to be played in this match. Best of luck for the last game, gentlemen.
Heal. So this could be one of those long, long matches. Now that Freya is desynced from the Revelation, meaning she can't do that biggie, is at threat of being killed, especially if targeted, which means it's going to make the job much easier. Who's the target?
No, the target was she would have been down right there, but it looks like we are going to get to recover because that Freya, it does a reasonable amount of damage, but the skill 3 being available means we're going to get a big heal and be pretty well topped off in this one.
Ooh. Yeah, it's interesting. I thought the Yeli was going to go for the Ling Lu. <laughs> Yeah, maybe we get eight in a row.
RNG.
We got one, we got two. We only got two, and that is not enough.
Game over. I don't see another way out for it on that one. And we will have the big shields to deal with as well.
Yeah, they have come through, and you can see Ling Luo looking pretty tanky here.
If the Yeli does go down, we still have the damage of the Revelation from the Freya, but then I kind of like the Mizuki cleaning up the late game in the Enrage phase of the game if it comes to it. And there we go, the big damage coming out there and landing the kill.
Ah, she's down.
So
James knows that he's done. He's going to hand it over, and that means YDCB.
James Murr actually targeted the Ling Luo on the first
Agreed, agreed.
Revelation usage with the Yeli. It could have actually got the job done. The defense.
โอเคทุกคนฮะตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวดูผลแข่งฮะ <laughs> สุดยอดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมกันนะครับผมไปโอเคครับตอนนี้กำลังเดินกลับแล้วนะครับผมนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วในงาน Etheria Restart EWS นะครับผมนะก็มาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับสนุกสนุกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็บรรยากาศตอนเลิกงานเขาจะแจกเสื้อนะครับนี่อยู่ด้วยพี่ปาโทโย่ <laughs> หมดแรง
ตีหมด
ลุ้นเยี่ยวเหนียว
ลุ้นยิ้วเหนียวเลยเหรอ
ลุ้น ลุ้นเยี่ยวเดียวเลยเหรอวะ
ที่เจมเมอร์แข่ง
โอ้โหจริงปะเนี่ย
แมตช์เด้งเลือดสวย
คือไอเกม
<laughs>
ต่อไปนี้แบนหลัวลิงแบนให้หมด
3เนี่ย
แบนทุกอย่าง
แบนลิงหลัว
เออโอเค
มึงเจียแมทมึงโชคดีมาก
จริง
ถ้าเจียแมทมึงไม่โชคดีนะเจมเมอร์แพ้
มันแปลงร่างไวมากเลยงงมากเลย
งงมากเลยสกิลมันแปลงร่างคือเหี้ยเหรอวะมึง
เออ ไอ้นี่ไงเดี๋ยวไอ้สัตว์ที่มาโดนตีแล้วมันก็จะเด้งเลือดกลับมาเออแต่เลือดมันถึงพอดีของเขาแน่นมาก
แตกมันครบไหมอะ อ๋อ เท่
เจอกันเจอกันไปแล้วครับ